ทำไมถึงเป็นสิวหินหรือสิวข้าวสาร ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะว่าเกิดจากอะไร แต่ละสาเหตุก็แล้วแต่ชนิดของสิวหินค่ะ สิวหินคือ สิวเม็ดเล็กๆ ตื้น แข็ง มีสีขาว หรือคล้ายกับเม็ดข้าวสารค่ะ มีขนาด หนึ่งถึงสอง มิล มักจะเกิดขึ้นที่บริเวณใบหน้า หน้าผาก แก้ม จมูก และก็บริเวณรอบเปลือกตา ซึ่งเราก็เป็นบริเวณนี้ค่ะ สิวข้าวสารอาจจะหายเองได้ หรือถ้าเป็นนานกว่า สาม เดือน แนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ เราสามารถดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้ หนึ่ง ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ สอง เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวที่เป็นสิว ไม่มีส่วนผสมของออยล์ค่ะ สาม หากเป็นนานเกิน สาม เดือน แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาค่ะ ด้วยการจี้ออกด้วยไฟฟ้าหรือเลเซอร์ ซึ่งเราเป็นบริเวณรอบดวงตาเราใช้วิธีที่สามค่ะ แต่คุณหมอก็บอกนะคะว่าไม่สามารถทำให้หายขาดได้ การเลเซอร์แค่เลเซอร์บริเวณที่มันนูน ปรับสภาพผิวให้มันเรียบเสมอกัน เราอาจจะกลับมาเป็นได้ภายใน สาม เดือนหรือ หก เดือน แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระดีๆที่เรามาแนะนำค่ะ บ๊ายบาย